อาจจะดูชุนละมุนวุ่นวาย อาจจะคลายเราชอบกินเกาเหลา อาจมีถกเถียงกันแค่ไม่อยากให้เงียบเหงา แค่อยากเพียงให้เราคือคืนใจ อาจจะดูคล้ายจะไม่เข้ากัน ที่จริงนั้นยังมีความเข้าใจ ขัดกันบางครั้งคราวแค่ทำความสะอาดใจ แค่ทำความเข้าใจกันนิดนึง ก็เรานั้นมันคู่กันไม่รักกันให้รักใครที่ไหน อยากให้ลองพักรบ จะพบรักที่อยู่ไม่ไกล ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ ที่ตรงนี้ยังคงมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ อาจเป็นเพราะคงจะอยู่ใกล้กัน ย่อมมีฟันต้องกระทบกับลิ้น อาจมีคนบ้าบอมาเจอคนที่บ้าบิน ทั้งที่จริงในใจก็รู้กัน ว่าเมื่อใดช้ำจากที่ไหนมา แต่ว่าเรายังมีกันและกัน อาจไม่มีถ้อยคำพูดคำใดที่หวานหวานเพียงแค่เราสื่อสารทางหัวใจ ก็เรานั้นมันคู่กันไม่รักกันให้รักใครที่ไหน อยากให้ลองพักรบ จะพบรักที่อยู่ไม่ไกล ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ ที่ตรงนี้ยังคงมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ที่ตรงนี้ยังคงมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองว่ายัง
ได้รับความรู้ค่ะ ว่าเราจะเตรียมตัวยังไงค่ะ ให้ทันในการสอบ GAT กับ PAT อะค่ะ
ได้วิธีการทำข้อสอบอะครับ แล้วก็ได้แนวทางในการทำข้อสอบ ครับ
ได้วิธีการในการทำข้อสอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวอย่างข้อสอบอะครับ เห็นพี่ๆบอกว่ายากกันมากยากมากครับ
ได้สาระดีๆเกี่ยวกับการข้อสอบ trick หรือว่าอาจจะเป็น keyword ในการทำข้อสอบ ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็สามารถทำข้อสอบได้อย่างดีนะครับ
ได้รับความรู้ในการทำข้อสอบ แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำ
ได้ความรู้มากขึ้นครับ ได้รู้ว่าการสอบ GAT PAT เป็นยังไง แล้วก็ควรจะเตรียมตัวยังไงอะครับ
ได้ประสบการณ์จากครูสมศรีอะค่ะ
รู้สึกว่าได้แนวทางในการสอบ GAT PAT แล้วก็วิธีการทำข้อสอบวิธีการดูข้อสอบ
ได้รู้รายละเอียดที่ไม่รู้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ขอบคุณครูมากๆค่ะ
คงจะคุ้มค่ามากมายแต่ที่ต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองว่ายังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองว่ายังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้ น้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ